สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็นะครับจะมานะครับแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่อง UNI-T นะครับ ยู ที ห้าแปดสอง Plus นะครับ ตอนนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ ถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ วิธีการใช้งานของเครื่อง UNI-T UT ห้าแปดสอง Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสายที่แถมมากับตัวอุปกรณ์นะครับ จะเป็นสายที่มีตัวสายโป๊บนะครับ ในการ ต่อสามเส้นนะครับ จะมีแดงนะครับ น้ำเงินเขียวนะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กนะครับเนาะเป็นปลั๊กก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คก่อนนะครับ ว่าสายลายกับสาย neutral นะครับ ที่มากับปลั๊กเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะครับนะ เช็คก่อนนะครับ นี่นะครับ ลายนะครับ จะมีไฟติดไหมครับ มองเห็นไหมฮะนี่นะครับตรงตรงปลายนิ้วผมนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับ อ่า นี่สายนี้ลายนะครับ ตัวนี้ neutral นะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟติดนะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเขามีการต่อตัวลายตรงกับตัวช่องเสียบมานะครับ โอเคแล้วนะครับนะ คราวนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าตัว ปลั๊กตัวนี้มีลายกับ neutral ตรงแล้วนะครับ แต่เราอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าเราไม่มีตัว test lamp นะครับ ตัวนี้นะ เราจะใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะทำการนะครับ ใช้สายนะครับ สายตัวนี้นะครับ อ่า สายตัวนี้เลยในการตรวจเช็คนะครับ โดยที่เราจะทำการนะครับ ใช้สายทั้งสามสีนะครับ ช่องเสียบ L สีแดง E สีเขียวนะครับ แล้วก็ N นะครับ คือสีน้ำเงินก็คือลายนะครับ สายกาวนะครับ แล้วก็สาย neutral นะครับ ในการเสียบลงไปลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับ นะครับ เขียวนะครับ น้ำเงินนะครับ เสียบไปแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดเครื่องนะครับ ผมจะปรับไปที่ย่านโวลต์ก่อนนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ให้ระบบมีการเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับ ซึ่งเรา อ่า ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ นี่นะครับเสียบปลั๊กขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าเสียบปลั๊กแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงผลนะครับ ให้ตำแหน่งว่า L กับ N นะครับ ตอนนี้มีการ อ่ามีสาย L กับสาย N มานะครับ ก็แรงดันไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับผมจะทำการนะครับเช็ค อ่า L นะครับกับกาวนะครับว่ามีการอ่ามีการต่อกาวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีการต่อระบบกาวนะครับนะครับ มาที่ สองร้อยสามสิบสาม นะครับ ตอนนี้เช็คกาวนะครับอ่าคราวนี้ผมต้องการดูว่า ความถี่หรือเฮิร์ตมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าผมทำการกดนะครับ นี่นะครับเช็ค L แอล พี นะครับ มาที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์อ่าตอนนี้มี ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับอ่า L กับกาวนะครับ ตัวนี้มา ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้เช็คอีกทีนะครับอ่าจะเป็นลักษณะ L กับ P ตัวนี้นะฮะผมต้องการเช็ค แอล เอ็น นะครับ นี่นะ แอล เอ็น สองร้อยสามสิบสองอ่านะครับ อันนี้คือเป็นการเช็คในย่านของการวัดโวลต์นะครับอ่าเช็คความถี่แล้วก็เช็คแรงดันไฟ แต่ถ้าสมมุตินะครับทุกคน ถ้าเกิดไม่มีสายกาวมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ผมถอดอนุญาตถอดสายกาวนะครับ นี่ครับ ถ้าตัวนี้ไม่มีกาวนะครับ ถ้าปลั๊กตัวนี้นะครับ ไม่มีระบบการต่อกาวมา ตำแหน่งของ L ขีด พี อี เนี่ยนะครับ จะไม่มีการโชว์เฮิร์ตขึ้นมานะครับ อ่า นี่นะครับ จะไม่มีการโชว์เฮิร์ตขึ้นมา แต่ถ้าเป็นลักษณะของการ อ่า โชว์ แอล เอ็น นะครับ ระหว่าง line กับ neutral ตัวนี้ก็จะจะแสดงขึ้นมานะครับ ว่าจะเป็นไฟแรงดันไฟ สองร้อย นะครับ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ แต่ถ้าให้เป็น แอล พี อี นะครับ หรือ line กับกาวตัวนี้ไม่มีโชว์นะครับ แสดงว่าสาย ตรงนี้ไม่มีการเชื่อมต่อ หรือไม่มีการต่อระบบกาวมานะครับนะ อันนี้คือเป็นการเช็คเรื่องของ สายกาวนะครับ อ่า สายกาวนะ ต่อมาครับทุกคนเราจะมาดูวิธีการนะครับ เช็คในเรื่องของ อ่ารูปแบบ สัญญาณนะครับ สัญญาณนะครับจงขอเสียบไว้นี้ก่อนนะครับ นะครับ auto lamp นะครับ ผมจะปลดย่าน auto lamp เลยนะครับ สามารถให้ทำงานได้ง่ายนะครับสำหรับการวัด ผมจะมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ดูนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ถ้ามันมืดนะครับ ทุกคน ถ้ามันมืดหรือมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมจะทำการเปิดไฟนะ วิธีการเปิดไฟนะครับ ให้กดปุ่มตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ค้างไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ บิดลงมาที่โวลต์นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง อ่า นี่นะครับ อันนี้ไฟติดแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ทุกคน ไฟ ไฟ ไฟติดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเค นะครับ ก็จะเป็นการเปิดไฟนะครับ ระบบเปิดไฟ ถ้าปิดก็กดปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ นะ นี่จะปิดไฟแบบนี้เลย อ่ะ โอเคนะครับ ผมจะทำการเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ กดค้าง หมุนมาที่ย่านโวลต์ แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง อ่า นี่เป็นการเปิดไฟนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของการ อ่ากระพริบเป็นสัญลักษณ์นะครับ เพื่อการตรวจเช็คในเรื่องของ อ่าระบบสายต่างๆนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้ากรณีนะครับ ตัวปลั๊กนี้ไม่มีการต่อสายกาวนะครับ ผมขออนุญาตถอดออกแบบนี้เนาะจะได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่มีการต่อสายกาวนะครับ L ขีด พี อี และ N ขีด พี อี จะกระพริบแบบนี้นะครับ แบบนี้ให้รู้เลยว่านะครับ ไม่มีการต่อสายกาวมานะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดกรณีนะครับ มีสายกาวแบบนี้นะครับ มีสายกาวมานะครับ ปกติเลยต่อถูกต้องนะครับ มีทั้ง L และ N และสายกาวมานะครับ ตัวนี้จะขึ้นค้างไว้เป็น L ขีด พี อี และ L ขีด N แบบนี้นะครับ อันนี้จะขึ้นค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดกรณีสาย N กับสาย L สลับกันนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ สาย L กับสาย N สลับกันนะครับ ตัวย่าน L ขีด พี อี L ขีด N และ N ขีด พี อี จะกระพริบเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะนะครับ เมื่อกี้นะครับ อ่า จะคิดจะจะกระพริบแบบนี้นะครับ นี่นะ จะกระพริบสลับกันแบบนี้นะครับนะ นี่จะกระพริบสลับกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะกระพริบหนึ่ง สอง แล้วก็กระพริบนี้นะ จะเป็นกระพริบเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะ แบบนี้ให้รู้เลยนะครับว่าเป็นลักษณะของตัวสาย อ่า ลายกับสาย L นะครับ สายละ เออ สาย สายลายกับสาย N นะครับ สลับกันอยู่นะครับเนาะ ไม่งั้นมันจะกระพริบลักษณะแจ้งแบบนี้นะครับ อ่า ต่อมาครับ กรณีนะครับ มีสาย L มานะครับ แต่สายกาวอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะกระพริบเหมือนกับแจ้งว่าไม่มีไฟนะครับ แจ้งว่าไม่มีไฟ เราลองเช็คไปที่โวลต์ก็ได้ครับ นี่นะครับ อ่า มีการต่อ ต่อสาย L กับสาย N เนื่องจากว่าระบบ L กับ N มันต่อเชื่อมต่อกันนี่ครับ ก็จะเห็นเห็นว่าเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยกอย่าง นี่นะครับ แบบนี้คือ ไม่มี มีลายมานะครับ แต่ไม่มีไฟนะครับ นี่ มีลายมาแต่ไม่มีไฟนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้จะกระพริบแบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้ามีลายเออมีกาวกับมี N แบบนี้นะครับ นี่ แต่ไม่มีไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ เช็คในเรื่องของตำแหน่งของสายกาว หรือสายนิวตันกับลายที่สลับกันนะครับเนาะถ้าไม่สลับจะไปขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสลับก็อย่างที่ผมพูดมาเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับ การในเรื่องของการเช็คในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตัดไฟนะครับ หรืออที่เขาเรียกว่าเป็น ตัว RCD นะครับ RCD test นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู RCD test ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้นะครับ ในข้อมูลทางเทคนิคนะ ว่าแต่ละย่านของแต่ละการปรับเนี่ยนะครับนะครับ ในการเช็คเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คในเรื่องของตัวที่ ห้า ก่อนนะครับ คูณ ห้า ก่อนนะครับ คูณ ห้า ปรับผมปรับตัวจุดนี้นะครับ ตัวนี้จะปรับขึ้นมาตั้งแต่ สิบ มิลลิแอม ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ สามสิบ มิลลิแอมนะครับ อ่า สามสิบ มิลลิแอมนี่ อันนี้คืออยู่ของย่านคูณ ห้า นะครับ อันนี้เราจะมา อ่า สามสิบ มิลลิแอมในการทดสอบนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ เราทำการ test กดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นความเร็วนะครับของการตัดนะครับ ของการตัดของอ่าตัวระบบ อ่า RCD นะครับ ในการตัดไฟนะครับ กรณีมีไฟช็อตหรือไฟดูดนะครับนะ อันนี้ millisecond นะครับ อ่า ถัดมานะครับ คูณหนึ่งนะครับ คูณหนึ่งก็สามารถจะปรับย่านไปที่ อ่า เมื่อกี้คูณห้านะครับ คูณห้าจะได้แค่ทดสอบแค่ได้สูงสุดคือ สามสิบ มิลลิแอมนะครับ นะ คูณหนึ่งนะครับ สามารถปรับไปได้ถึง หนึ่งร้อย สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวผมจะ test อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมนะครับ หนึ่งร้อย มิลลิแอมกด test นะครับ อันนี้คือใช้กระแสไฟ หนึ่งร้อย มิลลิแอมนะครับ ในการทดสอบนะครับ เมื่อมีการรั่วของกระแสไฟนะครับ ปรับมาจะมาอยู่ ตัวนี้จะเช็คในเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วของอการเดินทางไปไปสู่ตัว RCD นะครับ RCD เป็น หนึ่งพัน millisecond นะครับ อ่า ตอนนี้ถ้าเกิดกรณีผมต้องปรับการปรับไปที่ สามร้อย นะครับ แล้วกด test นะครับ อ่า นี่เป็นการ test นะครับ ก็อยู่ที่มากกว่า หนึ่งพัน millisecond นะครับ ในการเดินทางนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะย่านมาถึงย่านตัวนี้ ในเรื่องของย่านคูณ ศูนย์จุดห้า หรือคูณหนึ่งหารสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะ test ที่ สามร้อย นะครับ สามสิบ ก่อนก็ได้นะครับ ผมจะ test ใช้ไฟอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมนะครับ test อ่า นี่นะครับ ความเร็วในการเดินทางอยู่ที่ อ่า สองพัน millisecond นะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นจะเดินทางค่อนข้างเร็วมากนะครับ สำหรับ อ่า อ่า คูณ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งหารสอง นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการทดสอบนะครับ ทดสอบ อ่า RCD นะครับเนาะ เขาจะใช้ตัวประมาณ อ่า x อ่า ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งหารสอง ตัวนี้นะครับ นะ ตัวนี้ในการทดสอบนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไป ทำการนะครับ ในการทดสอบนะครับ ควรใช้ที่ กระแสไฟต่ำๆไว้ก่อนนะครับ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าถ้าย่านไฟต่ำๆนะครับไม่มีการรั่วของกระแสไฟที่มีลักษณะต่ำเนี่ยนะครับมี สามสิบ millisecond เนี่ยระบบตัว RCD ยังตัดอยู่หรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับย่านพวกนี้นะครับ ตั้งแต่คูณห้าคูณหนึ่งคูณ คูณอ่าหนึ่งอ่าหนึ่งส่วนสองตัวนี้นะครับ จะเป็นการก็เรียกว่าเป็นการ ใช้ในการทดสอบสำหรับ RCD test นะครับนะ นะครับ RCD test นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรานะครับไม่อยากจะไปใส่ย่านนี้เราสามารถใช้ย่าน auto ramp ตัวนี้ได้นะครับ เราก็สามารถทดสอบได้เลย นี่นะครับ มันก็จะทำการเพิ่มไฟไปทีละน้อยละน้อยแบบนี้นะครับ อ่าสูงสุดก็จะเมื่อกี้เขาก็จะแจ้งนะครับว่า อยู่ที่ สามสิบ millisecond เออสามสิบ มิลลิแอมป์นี่คือกระแสไฟที่จ่ายไปในการทดสอบ แล้วก็ความการเดินทางจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย millisecond หรือมากกว่านะครับ ตัวนี้ นะครับถ้าผมปรับย่านไปที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เดี๋ยวเรา test ดู อันนี้ก็จะปรับเปิดไฟเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเดินทางไปทดสอบคือมากกว่า สามร้อย millisecond นะครับ อันนี้เป็นการใช้งานในส่วนของการทดสอบเรื่องของการตัดของระบบไฟของระบบ RCD นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็วิธีการใช้งานก็ประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนย่านในการวัดโวลต์นะครับ เราสามารถที่จะปรับมาอยู่ที่ย่านโวลต์นะครับ แล้วก็ปรับมาที่ตำแหน่ง แอล เอ็น นะครับตัวนี้นะ ส่วนเช็คระบบกาวนะครับ เราก็สามารถ กดที่ แอล พี อี แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำการเช็คว่าระบบกาวนะครับ มีการต่อพ่วงร่วมกับตัว N อยู่หรือไม่ ตอนนี้มีการต่อพ่วงกับ N อยู่นะครับ มันถึงแสดงผลเป็นไฟแรงดันไฟมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์แบบนี้นะครับเนาะอ่าแต่ถ้าเป็นลักษณะคือการใช้ วัดความถี่นะครับคลื่นความถี่ก็กดไปที่ ตัวโวลต์และอ่า เฟกนะครับหรือความถี่นะครับ ตัวนี้เขาจะระบุมาเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ คือไฟที่ชุดนี้มาที่ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการใช้ของเครื่อง UNI-T นะครับ UT ห้าแปดสอง Plus ครับ